สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนวล พารวย
พารวย
ตอนนี้นวลพารวย
ตอนนี้นวลพารวยก็อยู่ดอนปูตาค่ะ
ก็ ปูตา มา
มื้อนี้เพิ่นก็มีการทำบุญ
ทำบุญ ตักบาตรยามมื้อเช้าเนาะค่ะ
ถวาย เลี้ยงพระเนาะค่ะ
ซึ่ง
แล้ว
ปู่จำเพิ่นก็สิพาลูกบ้านหรือพี่น้อง
มี ถวาย
ไทยบ้าน
ถวายภัตตาหารเสร็จแล้วก็ถวาย
ตอนเช้าแล้วก็
ศาลาเนาะค่ะ
สิถวายท่าน
ศาลาที่อยู่ดอนปูตาหลังนี้ล่ะค่ะพี่น้อง
พร้อมทั้ง ถนนบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่เพิ่นสร้างแล้วแล้วเนาะค่ะ
ถวาย เรียบร้อยแล้วค่ะ
ก็สิมีตัวเลขมาฝากพี่น้อง
ตอนนี้ก็
เอฟ ซี คือเก่านั่นล่ะค่ะ
บ่รู้ว่าเพิ่นเบิ่งอีหยังกันอยู่
เอาตามไปเบิ่งว่าเพิ่นสิมีตัวเลขแนวทางตัวใดมา
ที่ ศาลปู่
ฝาก
ก็ไปเบิ่งน้ำกัน
พี่น้องเอฟ
เด้
ซี เนาะค่ะเนาะ
เบิ่งน้ำกัน
เพราะว่าเพิ่นบ่ให้
เป็นเจ็ดครับให้เต่าเพิ่นให้เต่ามาตัวหนึ่งมาสั่นแล้วว่า
เต่าตัวหนึ่งใส่กระตามาเอานี่เต่าว่าซั่น บัดนี้ สองขึ้นมาก็เลย เห็นปูเพิ่นนั่งอยู่ปูเฒ่าๆเป็นพระนั่นล่ะ เพิ่นเอาไม้มาคอหัวเพิ่นก็เลยว่าได้แล้วบ่เลขตัวเดียวว่าซั่น ได้แล้วจ้าว่าซั่นเพิ่นก็เลยหัวแล้วเพิ่นก็บ่เว้าต่อ เพิ่นบ่เว้าต่อเลย ปูน่ะ
ก็หมายความว่าแม่นี่ได้เจ็ด
คิดว่าตัวใดสันตัวเดียว
ก็แม่นี่ก็บ่ค่อยซื้อเลขเนาะก็ว่าให้พี่น้อง เอฟ ซี ตีเอาแล้วเนาะ <laughs> เพราะว่าเพิ่นเอาเต่ามาให้ตัวหนึง
ตีให้รถแหน่แม่นี่
ให้เฮห้าตีเอาโลด
เนี่ยกันตีให้ก็มันสิถือบ่ล่ะ
ถือว่าถือก็สิเฮ็ดจังได
งวดก้อนตีให้เก้าหนึ่งเก้าสองนะครับให้ห้าตีให้นะครับ
เออ
เลยออกเก้าสองงวดนี้ตีให้หนึ่งสี่เจ็ดนะครับ
เออ
ครับ
โอ้
เลขหนึ่งก็เลขเจ็ดตัวเดียวกันนี่เนาะ
เออหนึ่ง
ให้ห้าตีให้สามตัวเลยเด้อครับพี่น้อง
หนึ่งสี่เจ็ดฟัดเลยนะครับ
ฟัดเลย
แต่
ให้พี่น้อง
สพระโชค
เอฟ ซี ตีเอาว่าแม่นี่ก็บ่ฮู้ว่ามันสิออกตัวใดเนาะ
สพโชคกตีให้เจ็ดตัวเดียวโคโลนนะ
น้องนั้นมันอยู่น้ำปูเฮาหมด
เต่าตัวหนึ่งเอาใส่ตามานะครับ
ตากับตาสี่เหลี่ยม
ตาสี่เหลี่ยม
ตาสี่เหลี่ยม
เพิ่นเอามาให้นะ
เอาหนึ่งสี่เจ็ดนะครับเรื่องงวดที่ผ่านมาบ่ได้ลงคลิปแม่นี่นะครับ ตีให้เล่าอยู่นะครับ แต่ว่าบางช่องก็สิได้ลงอยู่นะครับตีให้เล่าเก้าหนึ่งเก้าสองถือจ้อยนะครับ
ครับสพโชคก็ลงให้อยู่ครับ
ไปไปเลยไปกับน้องเด้อให้ห้าไปกับน้องน้องว่าน้ำมันเบิดก็เลยไปเติมน้ำมันให้ก่อนแน่ซั่น
อืม
ก็เลยไปเติมให้เรียกรถแกน่ะหนึ่งหาสี่ แม่นี่ก็เลยว่าเลขหนึ่งกับเลขเจ็ดกับตัวเดียวกันอยู่
ว่ามันเรียกกระสิบเนาะพี่น้อง
ก็สิว่าที่เรา
เกิดเป็นทิ้นแช่นธรรมดานะครับ
น้องไว้ซื้อเพิ่นสิฟ้อน
เปิดเปิด
ครับครับเดี๋ยว เดี๋ยวเด้อขอเวลาสิบนาทีได้ไหมปื้อ
ว่าเพิ่นไปกินข้าวอยู่
โอ้ครับครับ
เอาเลยตามสบาย ว่างว่างไว้ซื่อ
เอาตอนนี้เฮาก็มา ตามต่อครับแม่นี่บางหนึ่ง ฮอดแซ่ละครับ
โดนห่านเกือบบ่ทันโดนห่านเกือบบ่ทัน
ฮอดได้
เพลงลิขสิทธิ์พี่น้องเอ้ย
ฮอดเจ็ดแล้วล่ะ ฮอดความฝันเอา เว้าความฝันให้พี่น้องเพิ่นฟังใหม่ในแม่นี่บางหนึงหั่นมัน ฟังบ่ชัดปานใดครับ
หลังเลขออกวันที่สิบเจ็ดเนาะที่สิบแปดนี่สิเพิ่นมาให้ต่องวดนะ เพิ่นเอา เพิ่นเอาเต่ามาให้ตัวหนึง
ก็เป็นเจ็ดครับให้เต่าเพิ่นให้เต่ามาตัวหนึงมาสั่นแล้วว่า
เต่าตัวหนึงใส่กระตามา เอานี่เต่าว่าสั่น วันนี้ สองขึ้นมาก็เลย เห็นปูเพิ่นนั่งอยู่ปูเฒ่าๆเป็นพระนั่นล่ะ เพิ่นเอาไม้มาคอหัวเพิ่นก็เลยว่าได้แล้วบ่เลขตัวเดียวว่าสั่น ได้แล้วจ้าว่าซั่นเพิ่นก็เลยหัวแล้วเพิ่นก็บ่เว้าต่อ เพิ่นบ่เว้าต่อเลย ปูน่ะ
ก็หมายความว่าแม่นี่ได้เจ็ด
คิดว่าตัวใดสันตัวเดียว
ก็ไม่นี่ก็บ่ค่อยซื้อเลขเนาะก็สิว่าให้พี่น้อง เอฟ ซี ตีเอาแล้วเนาะ เพราะว่าเพิ่นเอาเต่ามาให้ตัวนึง
ตีให้รถแหน่แม่นี่
ให้เฮห้าตีเอาโลด
เนี่ยกันตีให้ก็มันสิถือบ่ล่ะ
ถือว่าถือก็สิเฮ็ดจังได
งวดก้อนตีให้เก้าหนึ่งเก้าสองนะครับให้ห้าตีให้นะครับ
เออ
เลยออกเก้าสองงวดนี้ตีให้หนึ่งสี่เจ็ดนะครับ
เออ
ครับ
โอ้
เลขหนึ่งก็เลขเจ็ดตัวเดียวกันนี่เนาะ
เออหนึ่ง
ให้ห้าตีให้สามตัวเลยเด้อครับพี่น้อง
หนึ่งสี่เจ็ดฟัดเลยนะครับ
ฟัดเลย
ให้พี่น้อง เอฟ ซี ตีเอาว่าไม่นี่ก็บ่ฮู้ว่ามันสิออกตัวใดเนาะ
สพโชกตีให้เจ็ดตัวเดียวโคโลนนะ
นอกนั้นมันอยู่น้ำปูเฮาหมด
เก้าตัวหนึ่งเอาใส่ตามานะครับ
ตากับตาสี่เหลี่ยม
ตาสี่เหลี่ยม
ตาสี่เหลี่ยม
เพิ่นเอามาให้นะ
เอาหนึ่งสี่เจ็ดนะครับเรื่องงวดที่ผ่านมาบ่ได้ลงคลิปแม่นี่นะครับ ตีให้เล่าอยู่นะครับ แต่ว่าบางช่องก็สิได้ลงอยู่นะครับ ตีให้เล่าเก้าหนึ่งเก้าสองถือจ้อยนะครับ
ครับสพโชกก็ลงให้อยู่ครับ
ตลอด
ไปไปเลยไปกับน้องเด้อให้ห้าไปกับน้องน้องว่าน้ำมันเบิดก็เลยไปเติมน้ำมันให้ข่อยแน่ซั่น
อืม
ก็เลยไปเติมให้เรียกรถแกน่ะหนึ่งหาสี่
ลองเบิ่งกัน
แม่นี่ก็เลยว่าเลขหนึ่งกับเลขเจ็ดกับตัวเดียวกันอยู่
ว่ามันได้กระสิบเนาะพี่น้อง
อันนั้นล็อกไว้
เกิดเป็นทิ้นแค้นธรรมดานะครับ
ลองไว้ซื้อเพิ่นสิฟ้อน
เปิดเปิด
ครับครับเดี๋ยว เดี๋ยวเด้อขอเวลาสิบนาทีได้ไหมปื้อ
บ่เพิ่นไปกินข้าวอยู่
โอ้ครับครับ
เอาเลยตามสบาย ลองไว้ซื่อ
เอาตอนนี้เฮาก็มา ตามต่อครับแม่นี่บางหนึง ฮอดแสแล้วครับ
เดินห่านเกือบบ่ทัน
ฮอดได้
เพลงลิขสิทธิ์พี่น้องเอ้ย
ฮอดเจ็ดแล้วล่ะ ฮอดความฝันเอา เว้าความฝันให้พี่น้องเพิ่นฟังใหม่ในแม่นี่บางหนึงหั่นมัน ฟังบ่ชัดปานใดครับ
หลังเลขออกวันที่สิบเจ็ดเนาะที่สิบแปดนี่สิเพิ่นมาให้ต่องวดนะ เพิ่นเอา เพิ่นเอาเต่ามาให้ตัวหนึง ใส่กระตาสี่เหลี่ยมมา เอาเต่านะว่าสั่นเพิ่นว่านะ
เอาเตาใส่กับตามาให้ติแม่นี่
ใส่กระตามาให้จักไปยังไปกับน้องนะ ก็ไป ว่ารถเหมือนเขาเขาเติมมาเป็นก็เลยเติมให้เขา เรียกรถน้องนะหนึ่งหาสี่ แต่ว่าเลขหนึ่งกับเลขเจ็ดตัวเดียวกัน
หนึ่งห้าสี่เลขรถ
เนาะ
หนึ่งกับเจ็ดมันก็เป็นตัวเดียวกันเนาะแม่นี่เนาะ
ตัวเดียวกัน หากับเก้าก็ยังตัวเดียวกันอยู่เนาะ
ครับ
แต่ว่าพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นสิตีเอาดอก
นี่
เพราะว่าเฮา ตีว่าเป็น เลขกะ อีกซุ่มหนึ่งมันก็อยู่น้ำปูเฮานะเพราะว่าอันนี้เพิ่นให้เห็นตัวเดียว
ครับ แม่นี่ได้ตัวเดียวเนาะครับ
จักสิเป็นหยังนะให้พี่น้อง เอฟ ซี ตีเอา
ตีเต้าเนี่ยแหละที่ครับ
เต่าล่ะเพิ่นใส่ตามาให้ตัวหนึ่งเต่านะ
ครับ เอาแม่นี่เว่าถึงความฝันงวดที่ผ่านมาให้ฟังน้ำหนะครับพี่น้อง
งวดที่ผ่านมานี่
เอฟซีเพิ่นจะได้ทวนครับ
ฝันว่าผู้ชายสองคนนำหาผู้หนึ่ง บัดนี้ มือที่สองมาเพิ่นเลยเอากุ้งมาให้นะจักเป็นไผแต่ว่าเอากุ้งแล้วท่านแม่นี่ก็เลยเอา ก็เลย ตีว่า
แต่ว่าก็ได้ตีให้เล่าอยู่เมื่อนั้น
จ้า ได้ตีอยู่
สองเก้าเนาะค่ะ อยู่วัดปูไปบวช
หนึ่งเก้ากับสองเก้า เพราะว่าสองคนนำหาผู้หนึ่ง
หนึ่งเก้าสองเก้า
สองคนนำหาผู้หนึ่งเนาะงวดที่ผ่าน
ค่ะ
ขึ้นที่
มาเนาะ
ขึ้นที่สองมาเพิ่นก็เอากุ้งมาให้จริง
อืม
ตีให้เล่าก็ถือกอยู่
เมื่อนั้นก็
เมื่อปูจำไปบวช
ทางแอดมินก็ตีให้อยืนเนาะแล้วหนึ่งกับ หนึ่งเก้าเก้าเก้าสองเนาะเมื่อนั้นเนาะเก้าสองหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนี่แหละเมื่อนั้น
แม่ บัดนี้ปู่จำพาไปร้อยเอ็ด ก็ไปให้ส่องเอ็ดมินเพิ่นอยู่ผลเนาะส่องนวดทั่วทีมเนาะของเพิ่นน่ะ
ครับ ครับ
เพิ่นก็ได้ บอกเพิ่นเก้าสอง
โอ้แม่นี่ไปบอกเพิ่นเก้าสองตรงๆเลยมันบ่ครับ
ไปบอกเพิ่นเก้าสอง เพิ่นก็เลยโทรหา
เก้าเป็นเสียงนำ เริ่ม นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิ
อันเสร็จแล้วก็ถวายศาลาเนาะค่ะ ศาลาที่อยู่ดอนปูตาหลังนี่แหละค่ะ พี่น้อง เพิ่นก็ถวาย เรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ บ่รู้ว่าเพิ่นเบิ่งอีหยังกันอยู่ ที่ ศาลปู่
เพิ่นบ่ให้เป็น
เราเป็นเจ็ดครับไหเต้าเพิ่นไหเต้ามาตัวหนึ่งมาสั่นละว่า
เต่าตัวหนึ่งใส่กระตามา เอานี่เต่าว่าซั่น
มันบ่ได้เสียบไฟ
บัดนี้ สองขึ้นมาก็เลย
บ่บ่ได้เสียบมันมีแบตของมัน
เห็นปูเพิ่นนั่งอยู่ปูเฒ่าๆเป็นพระนั่นล่ะ เพิ่นเอาไม้มากอหัวเพิ่นก็เลยว่าได้แล้วบ่เลขตัวเดียวว่าซั่น
มันบ่เข้า เปิดแล้วเปิดเฮ็ดเบิ่งดูมันมันบ่นั่นแหละ
ได้แล้วจ้าว่าซั่นเพิ่นก็เลยหัวแล้วเพิ่นก็บ่เว้าต่อ
คนหาบ่มี เครื่องของแม่
เพิ่นบ่เว้าต่อเลย ปูน่ะ
ก็หมายความว่าแม่
ผู้เฒ่า
แม่นี่ได้
นี่ก็ได้เจ็ด
คิดว่าตัวใดสันตัวเดียวนะ
ก็แม่นี่ก็บ่ค่อยซื้อเลขเนาะก็สิว่าให้พี่น้อง เอฟ ซี ตีเอาแล้วเนาะ <laughs> เพราะว่าเพิ่นเอาเต่ามาให้ตัวหนึงหั้นนะ
ตีให้รวดแหน่แม่นี่
ให้เฮห้าตีเอาโลด
เนี่ยกันตีให้ก็มันสิถือบ่ล่ะ
ถือว่าถือก็สิเฮ็ดจังได
งวดก้อนตีให้เก้าหนึ่งเก้าสองนะครับที่ห้าตีให้นะครับ
เออ
เลยออกเก้าสองงวดนี้ตีให้หนึ่งสี่เจ็ดนะครับ
เออ
ครับ
โอ้
เลขหนึ่งก็เลขเจ็ดตัวเดียวกันนี่เนาะ
เออหนึ่งสี่เจ็ด
ให้ห้าตีให้สามตัวเลยเด้อครับพี่น้อง
ครับหนึ่งสี่เจ็ดฟัดเลยนะครับ
ให้
ฟัดเลย
แต่สอพระโชคก็
ให้พี่น้องเอฟซีตีเอาว่าแม่นี่ก็บ่ฮู้ว่ามันสิออกตัวใดเนาะ
ครับ สอพระโชคก็ตีให้
ครับ
เพราะว่า
เจ็ดตัวเดียวโคโลนนะ
นอกนั้นมันอยู่น้ำปูเฮา
เจ็ด
เต่า
หมดนะ
สี่
ตัวหนึ่งเอาใส่ตามานะครับ
เลข ตากับตาสี่เหลี่ยม
ตาสี่เหลี่ยม
ตาสี่เหลี่ยม
เพิ่นเอามาให้นะ
เอาหนึ่งสี่เจ็ดนะครับเรื่องว่าที่ผ่านมาบ่ได้ลงคลิปแม่นี่นะครับ ตีให้เล่าอยู่นะครับแต่ว่าบางช่องก็สิได้ลงอยู่นะครับ
ครับ
ตีให้เล่าเก้าหนึ่งเก้าสองถือจ้อยนะครับ
ครับสอพระโชคก็ลงให้โยครับ
ซ่องใหญ่ๆนี่ลงตลอดนี่นะ
ไป ไปแล้วไปกับน้องเด้อให้ห้าไปกับน้องน้องว่าน้ำมันเบิดก็เลยไปเติมน้ำมันให้เขาแน่ซั่น
ครับ อืม
ก็เลยไปเติมให้เลขรถแกน่ะหนึ่งหาสี่
ลองเบิ่งกัน
แม่นี่ก็เลยว่าเลขหนึ่งกับเลขเจ็ดกับตัวเดียวกันอยู่
นั่น ดีมากแห้งตัว
เอา
ว่ามันเรียกกับสีบ่นอพี่น้องเลย
พ่อสิบนาทีแล้วบ่
อันนั้นล็อกไว้
เปิดเป็นชิ้นแค่นธรรมดาครับแนวทางตัวเลขของแม่นี่นะครับ
ลองไว้ซื้อเพิ่นสิฟ้อนจังซั่นน่ะนะบอก
เปิดเปิด
ครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวเด้อขอเวลาสิบนาทีได้ไหมปื้อ
ว่าเพิ่นไปกินข้าวอยู่เอาเลยตามสบาย
โอ้ครับครับ
ว่างลองไว้ซื่อ
เอาตอนนี้เฮาก็มา ตามต่อครับแม่นี่บางหนึ่งฮอดแสแล้วครับ
เดินห่านเกือบบ่ทัน
ฮอดได้
เพลงลิขสิทธิ์พี่น้องเอ้ยกราบ
พอซะละ
ฮอดเจ็ดแล้วล่ะ
ขอโทษขออภัย
ฮอดความฝันเอา เว่าความฝันให้พี่น้องเพิ่นฟังใหม่ในแม่นี่บางหนึ่งหั่นมัน ฟังบ่ชัดปานใดครับ